อากาศดีจังเลยนะ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
นั้นเป็นพี่สาวของพ่อนะ
ครับ ก็มาด้วยกันมาพอดีมาปฏิบัติธรรมสงกรานต์
เออกลับทางไหนกลับทางไหน
ออกทางนี้ได้เลยครับ
ได้กลับได้เลย
ครับ
ลงให้ดีนะจะลงรวดเดียวไม่ได้นะ
<laughs> หลงพรวดเลย
ว่าปลูกผักหวานเนี่ยปลูกเอาผักหวานปลูกไว้แซมๆเนี่ยดีผักหวานป่า
ใช่
ขึ้นง่าย
ผักกูดอะไรพักเนี้ยตะคึกเอ้ยตะคึกเขาไม่ ไม่ได้มาให้เมื่อกี้นี่
ผักหวานป่าปลูกไว้ตรงนี้ดี
เออ
ยังมีเงินจะสร้างพระสักองค์
ครับ วิหารคดสระแก้วยังไม่เสร็จเลยหลวงพี่
นะ
วิหารคดสระแก้วยังไม่เสร็จแล้วนะ
ใช่โอ้มันสักแก้วอีกร้อยปีก็ไม่เสร็จ กินกันหมด ฉันมีอยู่สองปีท่อสินบางปีได้ได้ตั้งห้าล้านสองล้าน ให้มันเนี่ยให้พระเรียบจากพระเรียบไหม
ครับ
นั่นแหละกับไอ้ชะลอจากไหม
ครับ
นั่นแหละสองคนที่กินหมด
อ้าว เอ๊ะหลวงพี่เรียบนี่ไม่น่ากินนะ
ใช่ คงจะได้ชะลอชวนแหละถ้า
อ๋อ
คนมีลูกมีเมียนี่นะ
ครับ อ๋อชะลอนี่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยเนี่ย
ชะลอเขาเขาทำ
รับเหมา
รับเหมานั่นแหละ
อ๋อผมนึกว่าเขาเขาลือกันเฉยๆ เห็นกับพูดกันจังเลยผมก็
จริงเป็นเรื่องจริง
อ๋อ
เออเรียกคนเก็บเงินนี่
ครับ
ก็ต้องเอาด้วยสิมึงเอามึงเอาเดี๋ยวกูไม่ได้กินเนี่ยฮะกูต้องเอาด้วยสิ
เอ้ยก็เป็นพระนะไม่น่าเอานะ
อ่า ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่สิ
อ๋อ
เอาไว้ก่อนยังไงก็กูได้ไปก่อน
อืม
นี่ปลูกต้นอะไร มันนะ
มันครับ มันสำปะหลัง
ดินแดงเนี่ยมันต้องปลูกไอ้นั่นปลูกไอ้ดินพะลำอะ
อ๋อได้
ดินทรายดินพะลำชอบแรงๆดินทราย
ครับ ครับครับ
ก็ประเทศของเส้นปลูกมีน้ำแน่นสักหยดไหม
ทาง ทางนิคมเขาปลูกกันเยอะอินอินทผลัมเดี๋ยวนี้มันถูกแล้วครับ
เออ เออ
มันก็เลย ไม่ไม่ปลูกเพิ่ม
แต่ออกกลางมันไม่มีน้ำเลยมันปลูกเอาแค่เอาทรายขึ้นมาทำเป็นร่องๆปลกๆ